หล่อสวยด้วยกีฬาโดยกรมพละศึกษา
สวัสดีค่ะ ตามที่สัญญากันไว้เมื่อวานนี้นะคะ ว่าวันนี้เราจะเผยโฉมหน้าของตัวเก่ง ที่จะคว้ารางวัลใหญ่ไปครอง แต่จะให้อดบอกกันง่ายๆแบบนี้ก็คงจะไม่ได้ละค่ะ วันนี้เราจะมีวิธีบอกผู้เข้าร่วมกิจกรรมกันยังไง ติดตามกันต่อได้ใน Reality Workshop หล่อสวยด้วยกีฬาสัปดาห์ที่ 4 นี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ได้รับความรู้เรื่องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อกันไปเต็มที่พร้อมกับออกกำลังกายไปนิดๆหน่อยๆแล้ววันนี้เรามีท่าออกกำลังกายใหม่ด้วยดรัมเบลโดยกรมพละศึกษามาแนะนำกันด้วยนะครับ มาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากอบอุ่นร่างกายเช่นเคยเพื่อเตรียมพร้อมร่างกายให้พร้อมกับการออกกำลังกายที่หนักขึ้นครับ เริ่มที่ท่าแรก Dumbbell Arm Curl เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าแขน
มันจะมีท่างอศอกคือจะได้ต้นแขนด้านหน้า ยืนตัวตรงยืดอกหลังตรงหงายฝ่ามือขึ้น ให้ยกทีละข้าง ยกทีละข้างเพื่อด้านนี้ถ่วงไว้ข้างหน้า ด้านนี้แรงออกมาข้างหลัง ข้างละ15ขึ้น สุด เหยียดสุด ขึ้นหายใจออกผ่อนลงหายใจเข้า
ต่อด้วยดัมเบล One Arm Tricep X เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลังแขนนั่นเองครับ
ท่าหนึ่งคือท่าเหยียดศอก ชูแขนขึ้นทางด้านบน ลองชูขึ้น มือข้างหนึ่งจับประคองไว้ ดัมเบลก็ผ่อนกลับลงมา ทางด้านข้างปกติ ตามแรงที่มือมันตกลงมานะครับ
เอาแค่2ท่าง่ายๆไปก่อนนะครับสัปดาห์นี้แล้วมาพบกับท่าที่ยากและหนักมากขึ้นในสัปดาห์ต่อๆไปครับออกกำลังกายเสร็จแล้วอย่าลืม warm down เพื่อป้องกันกล้ามเนื้อบาดเจ็บกันด้วยนะครับ
ลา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 
สลับกันด้วยกิจกรรมสันทนาการจากกรมพละศึกษาก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศที่ผู้ร่วมกิจกรรมไม่ชอบเอาซะเลยนะครับกับช่วงท้ายสุดของโปรแกรมการฝึกในสัปดาห์ที่ 4 นี้แต่วันนี้จะไม่มีคนโดนคัดออกนะครับแค่จะบอกถึงคนที่มีผลน้ำหนักลดลงมากที่สุดนั่นเองไปชมบรรยากาศการแกล้งการประกาศผลกันเลยครับ
เกณฑ์ของเราในแต่สัปดาห์ เราจะไม่มีการบอกล่วงหน้าว่าเหตุผลใดผลงานของบางคนไม่เข้าตาหรือเข้าตาก็ตามแต่ผลประกาศอยู่ในมือในตอนนี้นะคะพี่จะไม่มีการเรียงลำดับหมายเลขหรือตัวอักษรชื่อของน้องแต่ละคนเลยพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ M3 ค่ะน้องดำศิวนนท์ M4 น้องบอมสุประโชค M9 น้องมิ้งกิติชัย เป็นผู้หญิงกันบ้างนะคะ F4 ค่ะน้องต่ายปวีณา F12 น้องเมย์วริษฐาพร F15 น้องใหม่ปิยมาน เราจำเป็นต้องตัดอีกหนึ่งท่านออกโดยอัตโนมัตินะคะนั่นคือ น้องอ๋อค่ะ F2 บุษยมาศบุญวาทีซึ่งวันนี้นะคะไม่สามารถมาได้ทำไมทั้ง6คนนี้โดนเรียกชื่อให้ออกมาอยู่ด้านหน้าแถวนี้ ชาย3หญิง3ทั้งหมด6คนนี้ ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีน้ำหนักลดลงมากที่สุด3อันดับแรก เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราไม่คัดออกปรบมือให้กับทั้ง6คนด้วยค่ะ
คิดว่าตัวเองแบบ ยังทำดีไม่พออะไร
อึ้งและตกใจ
ใจมันหายอะค่ะตอนที่ไปเอารูปออก
ตกใจว่าแบบเฮ้ยจริงดิเราคือหนึ่งในนั้น
จบลงแบบหักมุมทีเดียวครับกับการประกาศผู้ที่มีน้ำหนักลดลงมากที่สุด3อันดับซึ่งทั้งนี้กรมพละศึกษาต้องการกระตุ้นความมุ่งมั่นในกิจกรรมให้กับผู้แข่งขันมากขึ้นนั่นเองครับ
ก็คือหนูมุ่งมั่นนะคะเพราะว่าอยากจะผอมไม่อยากเป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ
วินัยอย่างเดียวเลยครับไม่ดื้อกับตัวเองครับ ออกกำลังกายให้เป็นเวลาครับจำกัดว่าต้องทานอะไรครับดูปริมาณแคลอรี่ดูอะไรพวกนี้ครับ
เราได้เห็นชมหน้าตัวเก่งของผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง 4 สัปดาห์กันแล้วนะคะเหลือเวลาอีก 4 สัปดาห์สุดท้ายเท่านั้นค่ะที่เราจะได้เฟ้นหา The Winner ตัวจริงว่าเป็นใครคุณผู้ชมสามารถติดตามความเข้มข้นนี้ได้ในกิจกรรม Reality Workshop หล่อสวยด้วยกีฬาที่นี่เวลาเดียวกันนี้ค่ะ